สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุทัย พรมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้า จ้า คลิปนี้ก็สิพามาชมการปลูกเห็ดฟางเนาะจ้ะเนาะ ในแปลงดินเนาะจ้า ซึ่งเฮามีวิธีการปลูกตั้งแต่ต้นจนจบจ้า ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เลยจ้า ไปรับชมคลิปกันเลยจ้า จ้า ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งอุปกรณ์การเพาะเห็ดฟางของเฮาเนาะจ้า ว่ามีอิหยังแหน่จ้า นี่ก็คือเชื้อเห็ดฟางเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ซื้อมาแต่ตามท้องตลาดนั่นล่ะจ้า จ้า ก็สิเป็นก้อนมาแบบนี้ จ้า ต่อไปก็เป็นธาตุอาหารสำหรับเห็ดเนาะจ้า จ้า ก็สิเป็นถุงแบบนี้จ้า จ้า ก็สิมีโดโลไมต์ปรับสภาพดินจ้า แล้วก็สิมีหัวอาหารเสริมจ้า สำหรับเห็ดฟางเนาะจ้าเนาะ จ้า หัวอาหารเสริมเห็ดตัวนี้นี่ เฮาก็สินำไปผสมกับเชื้อเห็ดฟางจ้า เฮาสินำไปคลุกเคล้าขยี้ให้เข้ากันเลยจ้า จ้า เฮาสิขยี้เข้ากันกับเชื้อเห็ดฟางตัวนี้จ้า จ้า แล้วก็อันสุดท้ายก็คือพลาสติกคลุมแปลงเห็ดฟางเนาะจ้าเนาะ นี่เลยจ้า สิเป็นม้วนแบบนี้มาเลยจ้า จ้า เฮาก็ไปลงมือทำกันเลยจ้า
ตัวนี้คือเขาเอิ้นเปลือกมันบ่ เปลือกอันแบบไหน เปลือกล่างบ่
เปลือกดิน
เปลือกดิน
แม่น
นี่คือเปลือกดินเนาะ ที่เฮามาเฮ็ดเห็ดนี่ เดี๋ยวไปอัดก้อนกล่อง
อันนี้
ตัวนี้คืออัน เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นหยัง แบบมันบ่ฮู้ลูกนี่
แม่น
แบบกล่องเนาะ
แบบ
เขาตีแบบ เอาไม้มาตีแบบ
ไม้มาตีแบบ
เฮ็ดแบบ
60 คูณ 20
โอ้ อันนี้ 60 เซนเนาะ ความยาว 60 เซน
แม่น
ความกว้าง 60 ความกว้าง 20
แม่น
มันเป็นกล่อง เขาเอิ้นว่า
กล่อง กะตีให้มันสีเจยๆ ทางใต้กว้างออกแต่
โอ้ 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 มันสิบ่ท่อกันเนาะ ทางเทิงสิแคบกว่า
ทางเทิง
ทางใต้ เพื่อยามนั้นถอดออกก็สิง่าย
ถอดง่าย
ครับ ขั้นตอนเฮ็ดคือใส่ลงไปเลยเนาะ
ใส่ลงไปเลย เนี่ย เกลี่ยมันเสมอแล้วก็เอาน้ำใส่ ชุ่มๆ แล้วก็เหยียบ
โอ้ มีฝาเหยียบ โอ้ เฮ็ดเป็นฝาเหยียบ เหยียบให้แน่นบ่ครับนี่
แน่น นี่เหยียบแน่น แน่น
โอ้
ลูบให้มันเสมอเสมอแล้วก็
น้ำหดได้จี
น้ำ
ลูบให้เสมอ แล้วก็น้ำลง แล้วก็ฝานี้มาใส่ กดให้เขาให้มันแน่น เป็นอันเสร็จพิธี แล้วก็ถอดออก
ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปจนสุดแปลงเนาะ
แม่น เฮ็ดแบบนี้ไปสุดแปลง แต่ทีนี้คันเฮาเฮ็ดช่องถี่หลาย เห็ดเกิดขึ้นมา ก็เอายาก จกก็
โอ้ มันจกเอายาก มันมีช่องว่าง
ช่องนี่ประมาณ 10 เซนถึง 8 เซนถึง 10 เซน
ช่องห่างนี่เนาะ
แม่น
ถึง 8 ถึง 10 เซน ยามเฮาจกเอาเห็ดง่าย
เออ นั่นน่ะ บัดนี้
บัดนี้เฮ็ดจังซี่แล้วนี่ เฮาคลุมผ้ายางไว้บ่ คือจั่งใด คือเอาเสื่อลงได้เลยนี่
ก็คันมีเวลา <coughs> ก็เอาเสื่อลงได้ คันบ่มีเวลาก็คลุมไว้จั่งซั้น
โอ้ คันลางเทื่อเฮาอาจสิยาก สิไปทางอื่น บ่ได้พร้อมสิเฮ็ด เฮาก็คลุมไว้
คลุมไว้
ให้มันรักษาความชื้นบ่
แม่น แล้วบ่รักษาอุณหภูมิ ให้มัน บ่ให้มันแห้ง บ่ให้มันเย็น
เย็น โอ้ มันต้องให้มันอบอ้าวอยู่นะ
เออ ให้มันอบอ้าวอยู่นะ
ครับ ครับ เออ คลุมไว้จั่งซี้ติ
คลุมไว้จั่งซี้
แต่คันเฮาพร้อมเฮ็ด เฮาก็สามารถย้ายเชื้อได้เลย
แม่น คันเฮ็ดสองคนสามคนก็คือผู้หนึ่งเตรียมไว้เลย เตรียมไว้แล้วก็
ครับ ครับ
ใส่เชื้อใส่อันนี้ไปเลย อันนี้เฮาบ่พร้อม เฮาเฮ็ดน้อยคนก็คือเฮ็ดจั่งซี้ หว่านปูนขาวก่อน
ปูนขาวโรยเนาะ
ปูนขาว
โอ้ หว่านใส่ทั่วเลยบ่ครับนี่
หว่านให้ทั่วเลย หว่านให้ทั่วแปลง
ปูนขาวนี่สิซ่อยเรื่องหยังครับนี่
ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อกับปรับสภาพดินเนาะ
ปรับสภาพดิน ปูนขาวโดโลไมต์ปรับสภาพดิน
บ่ให้เป็นกรดเป็นด่างเนาะ
เป็นกรดเป็นด่าง
บัดทีนี้ตัวต่อไป
ต่อไป
แม่นหยังเนาะบัดนี้
อันนี้
เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริม
อาหารเสริมเห็ดเนาะ
โอเค มาที่นี่
ต่อไป
ต่อไป ฝุ่นขี้งัว ขี้ควาย
โอ้ ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก เนี่ย แปลงละถัง แปลงละถังสีนี่ละ
แปลงหนึ่งหมายความว่าทั้งเบิดนี่เนาะ
แม่นนะ แปลงหนึ่งเป็น
ปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้ควายก็ได้บ่ครับนี่
งัวก็ได้ ขี้ควายก็ได้
แต่มันจำเป็นบ่ต้องให้แห้ง ให้สดก็ได้บ่นี่
จำเป็นต้องให้แห้ง
ต้องให้เป็นขี้งัวแห้ง ขี้ควายแห้งเนาะ
แม่น
ตัวนี้มันสิเป็นส่ำใส่ปุ๋ยแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่น
ส่ำใส่ฝุ่นผักอิหยังล่ะที่เฮ็ดให้มันเข้างามหมดเนาะ
แล้วมันสิเกิดอุณหภูมิความร้อน ความหยัง ถืกน้ำถืกหยัง
โอ้ เฮ็ดให้มันร้อนบ่
เออ ร้อน
มันซ่อยได้หลายอย่างตัวนี้ จะเฮ็ดอะไรกัน โรย
เชื้อ โรยเชื้อ
ไปโรยเชื้อ โรยทั่วไปเลยบ่ครับนี่ โรย บ่ได้ว่าโรยเฉพาะในกล่องเนาะ
บ่ มันสิเกิดไปทั่วแปลงเลย
โอ้ คนเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิแม่นสามารถปลูกเห็ดเองได้เลยพุ้นตัวนี้เนาะ
ไม่ ได้เลยแหละ คันมันก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดโลด
โอ้ คล้ายๆ ว่าเฮาบ่เบิ่งเลย เป็นพอเป็นรูปแบบเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะบ่คือกันเนาะ
แม่น พอเป็นแนวทางไปเฮ็ดแล้วมันสิสอนเฮาในตัวนะ
โอ้
ว่าเฮ็ดลงไปแล้วมันสิออกมาแล้ว เวลาเก็บ เก็บจั่งใด เวลามันออกมาแล้วดอกน้อยๆ จั่งใดมันสิบ่ยุบ
โอ้ ครับ ครับ
เอานี่ตัวนี้ มาที่นี่
หดน้ำ เอาหดส่ำใดครับนี่ เอาชุ่มเลยบ่ครับนี่
เอาให้ชุ่ม พอชุ่ม
เออ คันเป็นบัวเป็นหยังก็ได้เนาะ คันแม่นเฮามีอันผักบัว เฮาบ่มีน้ำ
คันเฮา
สายยาง สายยาง
คันเฮาเอาบัวก็จักประมาณจักสามบัว
สามบัว
นะ นี่เฮาหดแต่มันชุ่มๆ ก็คือเฮาอย่าไปหดขี้หลาย
โอ้ ขี้หลายมันคล้ายๆ เฮ็ดเป็นฝอย เป็น
แม่น แม่น เฮาคือมันสิทั่งเชื้อลงไป เห็ดก็สิบ่ออกอยู่ก้อน
โอ้
มันสิออกอยู่ทางลุ่มพุ้นหมด
โอ้ ซึ่งอันเชื้อเห็ดมันสิแล่นไหลลงไปเนาะ
แม่น แม่น
เอา ต้องเฮ็ด อย่าให้มันแห้ง
เออ ให้แห้ง นั่นละขั้นตอน บัดทีนี้เฮาหดจังซี่แล้ว
ครับ ขั้นตอนต่อไป
เอาผ้ายาง ผ้ายางคลุมเลยบัดนี้
โอ้ คลุมผ้ายางเลย
แม่น ผ้ายาง ผ้ายางมันสิมีสองผืน มันสิมีสองผืน เอาคลุมนี่ไว้ อันนั้นเอาอยู่ริม
โอ้ เป็นผ้ายางใส่สองผืนบ่ครับ
แม่น ผ้ายางใส่สองผืน บัดนี้ เอา นี่ เออ ที่นี่
ใส่สองผืน
เอา เออ เออ นี่ละ
โอ้ เฮาสิคลุมให้มิดเลยตัวนี้
คลุมให้มิดเลย บัดนี้ก็
หาไม่เต็งบ่
เฟือง เอาเฟืองมาปกเลย
ต่อไปก็เอาเฟืองปกคลุมเสียทีนี้ ปกทั่วไปเลยบ่ครับ
แม่น แม่น เออ เออ สะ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 
บ่เอาหนาแม่นบ่นี่ เอาพอประมาณ
พอประมาณ
ปกนี่มาให้มันเป็นหยังครับนี่ เฮาปกนี่
ให้มันเกิดความเอา
บ่มเชื้อเนาะ เนาะ บ่มเชื้อ เออ บ่มเชื้อ
เออ เอาใส่เบิดละ ใส่เบิดเลย เออ นี่ล่ะ นี่บ่มเชื้อ เฮาเอาเฟืองใส่แล้ว เฮาหดน้ำบัดนี้
โอ้ หดน้ำใส่เฟืองอีก
หดน้ำใส่เฟืองอีก ให้หดน้ำใส่เฟืองให้เปียกให้ชุ่มเลย
เริ่มเป็นการบ่มเชื้อเนาะนี่เนาะ
แม่น อันนี้บ่มเชื้อ
เฮาสิเอาไว้โดนจักมื้อครับนี่
3 มื้อ
3 มื้อ
3 มื้อเฮาสิมาขึ้นกรง
3 มื้อขึ้นกรง
ขึ้นกรงตัดใย
โอ้ แต่อันนี้เฮาบ่มไปแล้ว ก็คืออีก 3 มื้อมาขึ้นกรง
แม่น
ตัดใย
เออ ตัดใย ใหญ่ดี ได้ดอกขาวๆ 3 มื้อแล้ว
3 มื้อเฮาสิขึ้นกรง
มีกากน้ำตาลบ่เฮ้ย
มันสิมีฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็น้ำหมักนม สามอย่างผสมใส่กัน
เป็นอาหารจานด่วน
เขาเอิ้นอาหารจานด่วน
ผสมเข้ากัน
คือตัวนี้สิเฮ็ดให้ดอกเขาใหญ่บ่
ผสมลงไปในน้ำ หนึ่งฝา สองฝา สามฝา สี่ฝา น้ำนี่ประมาณจักลิตร
50 ลิตรได้บ่นี่ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ 40 ลิตร
40 ลิตร
40 ลิตร
ประมาณ 40
หนึ่งฝาต่อ 10 ลิตรเนาะ จ้ะ สี่ฝา 40 ลิตร ประมาณ 40 ลิตรจ้ะ น้ำนี่ กระจาย
กระจาย โอ้ ตัดใยเนาะ ตัดใย
นี่คือเทคนิคการตัดใยเนาะจ้ะเนาะ ตัดใยเห็ดฟางจ้ะ นี่คือการตัดใย รดน้ำ น้ำก็สิมีอาหารเร่งด่วนที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งมื้อหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ รดลงไปให้ทั่ว
เรียกว่าอาหารจานด่วน
อาหารจานด่วน เอาให้เปียกเลยแม่นบ่จ้ะ
เอาให้เปียกโชกเลย
เอาให้เปียกโชก อ๋อ จ้ะ สามถึงสี่บัวจ้ะ แปลงนี้ รดให้ทั่วๆ เลยจ้ะ จ้ะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ล้างผ้ายางที่เฮารื้อออกบางหนึ่งนะจ้ะ ให้มีความสะอาดจ้ะ
น้ำ เอาดินไป ให้มันชุ่ม มันเลย มันชุ่ม
ให้เปียกชุ่ม แล้วก็นำมาคลุม นำมาคลุมแปลงเห็ดเฮาเลยจ้ะ
เฮ็ดให้เขาชุ่ม มันสิมีความชื้นเนาะ
แม่น
ทำให้มีความชื้น
เฮ็ดให้แปลงเห็ดของเฮามีความชื้น ชื้นบวกกับความอบอ้าวเนาะ เฮ็ดให้เกิดเห็ด แปลงหนึ่งเฮาใส่อันผ้ายางคลุมสองผืนจ้ะ คลุมให้มิดเลยจ้ะ เอาให้มิดแปลง
โอเค ผมใส่ก็จำนี่ละ
จ้ะ เฮาเอาดินมากลบตีนจ้ะ
คือกันลมกัน บ่ให้มันพัดออก
ให้มีความมิดชิด จ้ะ จ้ะ ตอนต่อไปก็เอาฟางมาปกจ้ะ ปกให้ทั่วๆ คลุมแปลงให้ทั่วเลยจ้ะ
ขั้นตอนตัดได้คือเรียบร้อย
จ้ะ
อีก
จักมื้อจ้ะ บาดนี้ค่อยสิออกดอกบาดนี้
อาทิตย์หนึ่ง
อีก 1 อาทิตย์เนาะจ้ะ ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง
ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
หาลางเทื่อเชื้อมันแก่
จ้ะ
มันก็สิบ่ถึงอาทิตย์
จ้ะ
มันก็สิออกไปนำ เริ่มได้เก็บไปนำ
อ๋อ จ้ะ
เก็บนี่เฮาเก็บตอนใดครับนี่ ตอนเช้าหรือตอนแลง
ตอนเช้า คือเก็บตอนเช้า ก็คือเก็บแต่ตอนเช้า การเก็บตอนแลง ก็คือเก็บแต่ตอนแลง
แล้วของลุงสิเก็บตอนเช้า
แต่เก็บตอนเช้า เพราะว่าเฮาจะได้ไปขายตอนเช้า คนกำลังสิ
โอ้ สิมีเวลาขาย
มีเวลาขาย แล้วก็คนสิซื้อกินยามมื้อเช้า
อ๋อ
จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ด
มันคล้ายๆ ที่เว้าอยู่นี่คือว่าบ่แม่นว่าย้อนหยัง ย้อนความสะดวกของคน พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแต่เช้าแม่นบ่
แม่น
อันตอนแลงมาก็เก็บแล้วก็ค่ำละติ
เออ ค่ำ
ครับ
คันเก็บยามมื้อแลง มันจะได้ดอกบาน มันจะได้ดอกบานหลายกว่าดอกปี
อีก 1 อาทิตย์เนาะ เฮาค่อยมาชมกันใหม่ว่า
ดอกเขาสิเป็น
ดอกเขาสิใหญ่ส่ำใดจ้ะ จ้า มื้อนี้มาชมผลงาน มาเบิ่งเห็ดว่าเฮาเฮ็ดไว้มันสิออกแล้วไป จ้า เฮาก็พร้อมที่สิมารื้อเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเห็ดมันเกิดแล้วไป เริ่มออกแล้วจ้ะ เริ่มออกแล้ว
พุ่นละทั้งขางเต็มเลย โอ้ หลายตัวนี้ทั้งขางอะไร
โอ้ หลายจ้ะ ป๊าด หลายอยู่เด้พู้น ทางข้างจ้ะ หันดอกบ่ได้ใหญ่คักปานใด ว้าว มีทั้ง
เป็นป้อเป็นป้ออยู่พุ้น เต็มอยู่พุ้นน่ะ
มีทั้งดอกสีขาวสีดำจ้ะ
เต็มเลย โอ้ มันออกข้างๆ มันออกข้างๆ หลายเนาะ
โอ้ ออกข้างๆ หม่องดินเนาะ
อย่า บาดทีโทษ
ออกหลายอยู่เด้
มันเป็นสีนี่ มันก็เป็นสีธรรมชาติ มันขาวไร มันก็คือบ่เป็นธรรมชาตินะ แต่
มันเป็นนำพันธุ์บ่ครับ สีมันนี่
บ่ เป็นเฮาให้อากาศ
โอ้ อากาศ ขนาด โอ้ เปิดอากาศ
เออ คันให้อากาศหลายก็คือเป็นสี
โอ้ โอ้ มันสีคล้ำ
แม่น
โอ้ คันปิดนี่สิเป็นสีขาว
แม่น
จ้ะ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ขึ้นเต็มเลยพุ้น โอ้ สะออน
มื้ออื่นก็สิพอเก็บเนาะเนาะ
แม่น มันชอบเก็บ เก็บพอดี
อ๋อ เก็บไปกัน
นี่เฮามาส่องเบิ่งยามมื้อแลงจ้ะ มื้ออื่นเช้าเฮาค่อยสิมาเก็บใหม่ มื้ออื่นก็สิดอกใหญ่กว่านี้ เฮาเปิดเบิ่งแล้วเฮาก็คลุมไว้ซะก่อนจ้ะ หลายแปลงอยู่เด้จ้ะนี่ เพราะนั้น มีอาทิตย์หนึ่งเนาะ เฮามาเปิดเบิ่งนี่เนาะ นี่เป็นดอกละ ตอนแลงๆ เฮาก็มารดน้ำซะก่อนเนาะ รดให้มันมีความอบอ้าวแม่นบ่ บ่ รดบ่ให้ถืกแปลงเขาโดยตรงจ้ะ มีเฟืองคลุมไว้ รดข้างบน จ้า อีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็สิเกิดขึ้นมาหนากว่านี้ ดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังนี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า